ทางเทศบาลนครยะลาเนี่ยพยายามที่จะพัฒนาและก็พยายามที่จะรื้อถอนเสาไฟฟ้าและก็นำสายไฟสายเคเบิลต่างๆนี่ลงสู่ดินนะครับเพื่อที่จะจัดบรรยากาศให้มีความสวยงามและก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะครับ ซึ่งล่าสุดวันนี้นะครับทางการไฟฟ้าในพื้นที่นะครับก็ได้มีการรื้อถอนเสาไฟฟ้าแรงต่ำสูงบริเวณแนวโครงการก่อสร้างปรับปรุงระบบจำหน่ายเคเบิลใต้ดินระยะที่ 2 ที่บริเวณถนนสิโรรสฝั่งตลาดเก่าตั้งแต่ทางพาดรถไฟด่านขุนไวถึงทางเขตเทศบาลนครยะลานะครับร่วมกับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดยะลาเป็นผู้ดำเนินการโดยในวันนี้นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังในพื้นที่ข้างเคียงกว่า 22 ทีมพร้อมเครื่องมืออุปกรณ์รถกระเช้ารถเครน นับ 10 คันเข้ามารื้อถอนเสาไฟฟ้ากว่า 100 ต้นโดยมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาอำนวยความสะดวกปิดเส้นทางการจราจรให้รถวิ่งได้ทางเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนำรถไปจอดในที่ไม่กีดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เพื่อความปลอดภัยประชาชนก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีทั้งนี้นะครับการรื้อถอนเสาไฟฟ้าได้ทำมาอย่างต่อเนื่องมาหลังจากที่ได้มีการรื้อถอนสายสื่อสารสายไฟฟ้าเสร็จแล้วนะครับก็เริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 17 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ
ค่ะสำหรับโครงการปรับปรุงระบบจำหน่ายไฟฟ้าเป็นเคเบิลใต้ดินนะคะก็เป็นโครงการที่ทางเทศบาลนครยะลาค่ะได้ริเริ่มขึ้นมาตั้งแต่เดือนมกราคมในปี 2561 ในระยะที่ 1 ค่ะโดยการย้ายระบบจำหน่ายกระแสไฟฟ้าเดิมลงสู่ระบบเคเบิลใต้ดินจากบริเวณหน้าโรงพยาบาลศูนย์ยะลานะคะตลอดแนวถนนซีโรรสก็เพื่อความสวยงามแล้วก็ความเป็นระเบียบเรียบร้อยค่ะและรวมไปถึงความปลอดภัยตามแนวทางการพัฒนาเมืองน่าอยู่และชุมชนน่าอยู่ตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติและแผนอนุรักษ์และพัฒนาเมืองยะลาค่ะต่อเนื่องถึงระยะที่2นะคะโดยเริ่มดำเนินการตั้งแต่บริเวณทางพาดรถไฟถึงสะพานข้าม คลองแบเมาะนะคะเพื่อปรับปรุงภูมิทัศน์เมืองยะลาและให้ระบบเคเบิลใต้ดินสายสื่อสารบริเวณถนนสิโรรสครบถ้วนสมบูรณ์รวมระยะทาง 1.90 กิโลเมตรค่ะสำหรับการรื้อถอนเสาไฟฟ้าแบ่งออกเป็น 2 ช่วงนะคะก็คือช่วงแรกวันนี้ฝั่งขาเข้าเมืองและช่วง 2 ก็คือวันที่ 22 ธันวาคมที่จะถึงนี้ค่ะเป็นฝั่งนอกออกนอกเมืองนะคะซึ่งจะให้เสร็จทันทีก่อนปีใหม่จะเป็นของขวัญปีใหม่มอบให้กับพี่น้องชาวยะลาของเราค่ะ